เฉลิมเกล้า เฉลิมเกียรติ ภูมิศักดิ์ เฉลิมลักษณ์ เฉลิมศรี องค์ในหลวง ถวายพระพร กราบบังคม แนบเหนือทรวง ราชทั้งปวง น้อมนบ องค์ราชัน ประนมกรเหนือเกศ เหนือเกศา กราบมหาจักรีแห่งเขตขัน ยี่สิบแปด กรกฎาคมน้อมใจพลัน พระสงฆ์นิกรบังคมครัน นฤบดินทร์ มทรอีสาน อาราธนา คุณพระศรี รัตนตรัยแห่งทาตรีเกษมศิลป์ ทรงพระเจริญยิ่งยศยอดธานิน พระภูมินทร์แห่งสยาม นิจนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้ารองศาสตราจารย์ดรโฆสิตศรีภูธร อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน พร้อมด้วยกรรมการสภามหาวิทยาลัย ผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ นักศึกษา และศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน